29 พฤษภาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องผลกระทบของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมต่อการเมืองระดับชาติ จากการสำรวจเมื่อถามถึงความรู้สึกของประชาชนต่อการที่ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ว่ากทมพบว่า77.76% ระบุว่าไม่แปลกใจเลยเพราะเป็นคนเก่งมีคุณสมบัติเพียบพร้อมมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานและลงพื้นที่รับฟังเสียงจากประชาชนอย่างสม่ำเสมอ รองลงมา8.85% ระบุว่าไม่ค่อยแปลกใจเพราะมีภาวะผู้นำมีความเป็นกลางสามารถทำงานได้กับทุกฝ่ายขณะที่บางส่วนระบุว่าคนกรุงเทพต้องการการเปลี่ยนแปลง7.34% ระบุว่าแปลกใจมากเพราะผลงานในการพัฒนากทมของดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ยังไม่มีแต่กลับได้รับคะแนนเสียงจำนวนมากขณะที่บางส่วนบอกว่าไม่คิดว่าคะแนนเสียงที่ได้รับจะถล่มทลายทิ้งห่างคู่แข่งมากขนาดนี้เมื่อถามประชาชนถึงผลกระทบต่อการเมืองในระดับชาติจากการที่ดร.ชัชชาติได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมพบว่า38.88% ระบุว่าคาดว่าจะส่งผลในทางลบต่อคะแนนนิยมของรัฐบาลรองลงมา32.53% ระบุว่าจะไม่ส่งผลใดๆต่อคะแนนนิยมของรัฐบาล15.96% ระบุว่าเป็นแค่การเลือกตั้งในจังหวัดหนึ่งเท่านั้น9.53% ระบุว่าอาจมีการยุบสภาเร็วขึ้นเท่าที่คาดการไว้8.40% ระบุว่าจะส่งผลต่อการเลือกตั้งสสในกรุงเทพเท่านั้น6.43% ระบุว่าสังคมไทยจะเผชิญกับความขัดแย้งหรือการแบ่งฝ่ายทางการเมืองมากขึ้น6.35% ระบุว่าสังคมไทยได้ก้าวข้ามความขัดแย้งหรือการแบ่งฝ่ายทางการเมืองแล้ว4.99% ระบุว่าพรรคกลุ่มการเมืองฝ่ายค้านจะเกาะกระแสดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ในการต่อต้านรัฐบาล3.33% ระบุว่ารัฐบาลจะอยู่ยาวเพื่อหาทางสร้างคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นและ2.12% ระบุว่าบางพรรคอาจต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพื่อเอาตัวรอด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ